เอาไหนก่อน คือเหรียญงามครับวะเอา ขีบกลางเลยเออโอเค โอเคขีบอยู่ปะอยู่ปะ อยู่ปะ เดี๋ยวนะ เอามันเป่า อุ้ยอุ้ยเฮียต้นพิษ
คุณผู้ชมนี่เป็นคลิปขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปจับงูเห่าที่ฉกเด็กชายอายุ สิบสาม ปีภายในห้องนอนที่บ้านพักหมู่บ้านหนองแคนตำบลเหล่าอำเภอโกสุมพิสัยที่มหาสารคามนะครับ คือในห้องเนี่ยมีฟูกมีผ้าห่มมีเต็นท์พับแล้วงูซ่อนตัวอยู่ใต้ผ้าห่มพอเปิดที่นอนออกก็อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่เลยนะครับว่าเป็นงูเห่าขนาดค่อนข้างใหญ่ ความยาวประมาณหนึ่งเมตรเจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาไม่นานสามารถจับออกมาได้ ตอนนี้เด็กที่ถูกงูฉกก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็ยังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู แพทย์ให้สังเกตอาการ สี่สิบแปด ชั่วโมงและตอนนี้อาการก็ถือว่าดีขึ้นนะครับมีไข้ต่ำๆยังสามารถพูดคุยได้คุณหมอให้ยาฆ่าเชื้อแล้วก็น้ำเกลือแต่ว่ายังไม่ได้ให้เซรุ่มเพราะว่าจะมีผลข้างเคียงแม่เด็กคาดว่างูน่าจะเลื้อยเข้ามาจากหลังบ้านเพราะว่าเป็นบ้านชั้นเดียวก่อนที่จะเลื้อยเข้าไปในห้องนอนครับ
ปกติเขาจะนอนเปิดแอร์ใช่ไหมเจ็ดโมงแม่จะปิดแอร์ปิดแอร์แล้วก็เปิดเปิดเปิดประตู
ค่ะ
ประตูหลัง
ค่ะ
ใช่มันเป็นวันหยุดพอดีแกก็จะนอนต่อก็จะเปิดพัดลมในห้อง
อืม อืม อืม
ทีนี้เปิดประตูหลังบ้านไว้มันก็จะเข้าที่โรงรถเลื้อยเข้ามาหน้าบ้านอ้อมมาหลังบ้านเพราะว่าประตูหลังบ้านจะเปิดไว้
อืม ค่ะ
หลังบ้านแล้วก็จะเข้าห้องนอน
อืม
แล้วก็ สัญชาตญาณคือมีอะไรไปโดนเขาใช่ไหมเขาก็
ค่ะ
อืม ตีออก
แล้วมันก็ฉก
อ๋อ
โอ้
อืม
ทีนี้รู้ว่างูฉกแกก็วิ่งออกมาแล้วก็ล็อกงูไว้ในห้อง
อืมปิดประตูไว้
เรียกกู้ภัย
อืม
แล้วก็เรียกให้ให้ให้น้า พามาส่งโรงพยาบาล
ด้านนายทยากรศรีนูเดช ทางด้านของรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขื่อนเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมกู้ภัยกตัญญูมหาสารคามก็เล่าว่าหลังจากได้รับแจ้งเหตุก็รีบนำเจ้าหน้าที่ไปจับงูเลยตอนนั้นอย่างที่เห็นนะครับโอ้โหงูนี่ชูคอแผ่แม่เบี้ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากก็เลยมีการฝากแจ้งเตือนประชาชนว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนฝนตกชุกงูหรือว่าสัตว์มีพิษอื่นๆอาจจะหนีน้ำมาหาที่อยู่อาศัยยิ่งถ้าเป็นบ้านชั้นเดียวอาจจะต้องระวังให้ดีๆนะครับหากพบสัตว์เลื้อยคลานหรือสัตว์มีพิษให้เรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่มีประสบการณ์มาจับจะปลอดภัยกว่าจับเองครับ